สวัสดีค่ะ Play Space Cafe นะคะ อยู่ใกล้ๆหัวลำโพงค่ะ ก็ที่นี่จะมีกาแฟนะคะจากเครื่องร็อกค่ะ เป็นเครื่องบดแบบแมนนวลก็ของร็อกเหมือนกัน แล้วก็เป็นกาแฟเครื่องร็อก คุณภาพกาแฟก็จะเหมือนกับคุณภาพกาแฟของที่ชงจากเครื่องใหญ่นะคะ แล้วเรามีเมล็ดกาแฟให้เลือกหลากหลาย จากหลายๆร้านด้วยกันที่เราคัดมาให้ลูกค้าได้ชิมนะคะ แล้วอีกหน่อยนะตอนนี้เรากำลังรอเมล็ดกาแฟที่กำลังมาจากไร่นะคะ ต่อไปเราจะมีเมล็ดกาแฟของแต่ละจังหวัดมาให้เป็น selection ในแต่ละเดือนด้วย เมื่อก่อนเป็นบริษัทสี่สีสันนะคะ รับทำกราฟิกแล้วก็อีเวนต์ค่ะ ตอนแล้วก็มีการติดตั้งงานให้กับศิลปินหลายๆท่าน จนตอนนี้มีพื้นที่ของตัวเอง ก็เลยจัดทำเป็นร้านกาแฟเป็นออฟฟิศด้วย แล้วก็ข้างบนก็จะทำเป็นแกลเลอรี่เล็กๆคาเฟ่เนี่ยจะคอนเซปต์คือเป็นที่รวมของ เอ่อที่รวมของเพื่อนๆนะคะ ที่ใครมีอะไรดีๆ ก็จะมาทำด้วยกันที่นี่ค่ะ อย่างเช่นเรามีกาแฟมีมีคนที่ถนัดเรื่องกาแฟ แล้วก็ชอบทานกาแฟก็มาทำกาแฟ ส่วนอุ๋ยเองเนี่ยก็จะเป็นถนัดเรื่องไอศครีมทำไอศครีมมาสิบกว่าปีแล้วเมื่อก่อนเปิดร้านอยู่ที่จตุจักรนะคะ แล้วก็มีไอศครีมอยู่ประมาณห้าสิบรส หลังๆก็จะมีติดต่อ มีที่เล้านะคะ สิงคโปร์แอร์ไลน์กับอีวาแอร์ค่ะ ติดต่อเอาไอศครีมไปลงที่นี่จะมีเชฟที่ทำพิซซ่ากับสปาเกตตี้อร่อยมาก เป็นเพื่อนกันเหมือนกัน ก็มาทำสปาเกตตี้กับพิซซ่าที่นี่ค่ะ กาแฟของที่ร้านเนี่ยจะเป็น House Blend นะคะ คือเป็นอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การที่เราบดมือลูกค้า ระหว่างที่ลูกค้ารอลูกค้าจะได้กลิ่นความหอมของกาแฟไปด้วย พร้อมๆกัน แล้วก็ตอนมารอกดกาแฟเนี่ย คุณภาพกาแฟจะเห็นจะเห็นตอนกดลงมาเลยว่าว่ารสชาติดีขนาดไหน แล้วก็กลิ่นที่ได้ออกมานะคะ จะค่อนข้างมาเต็มค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีแบบสูตรกาแฟเฉพาะไม่ว่าจะเป็นยูสุหรือเสาวรสนะคะ ที่นอกจากมีกาแฟแล้วเนี่ยเราเอาไอติมมาเพิ่มความสนุกของกาแฟด้วย เพราะว่าเราจะมีไอติม top อยู่บนกาแฟในไซรัปที่รสชาติเดียวกันกับไอติม
อืมครับผม
ทำให้เป็นไอติมกับกาแฟที่แตกต่างจากร้านอื่นค่ะ ในช่วงเทศกาลจัดงานต่างๆ ก็จะมีไอศกรีมหรือเครื่องดื่มที่ create มาสำหรับเทศกาลนั้นด้วยค่ะ
ครับผม โอเค